นี่มาดูความเส้น ดูความกรึบ ดูความน่ากินของเขาชามนี้อยู่ที่ห้าสิบบาททุกคนนะคะเป็นไก่กรอบอู้แต่ห้าสิบก็ดูดิดูเส้นดิ
เออ
เยอะอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
เยอะอยู่ดูดิไก่ก็ให้เยอะ ใหญ่วิดบึ้มมากตอนแรกตอนสั่งมาก็ไม่คาดว่ามันจะได้มาเยอะขนาดนี้เลิศ เธอดูอ่ะดูดูความมันวาวของหนัง
โอ้นี่
ใช่ดูหนังดิ เขาให้เยอะทุกเขาให้เยอะทุกอันเลยเนาะดูดิ
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่สายไหมซอยสามนะทุกคนเที่ยงแล้วไปเรามากินข้าวมันไก่กันดีกว่าแต่ร้านเขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ข้าวมันไก่ด้วยนะดูรีวิวมานะเขาบอกว่า
อ่า
ให้เยอะด้วยแล้วก็อร่อยเออวันนี้เดี๋ยวพาไปกินข้าวเที่ยงกันปะ วันนี้อาหารเรามาแล้ว ชามแรกที่เราสั่งมาอันนี้เป็น บะหมี่ไก่กรอบนะทุกคน
เออ
น่ากินเนาะเออร้านนี้มันแปลกก็เลยลองสั่งมาลองชิมดูแต่ไก่ตอนนี้เริ่มไม่กรอบแล้ว
ก็น่ากินเนาะ เออ
เราขอชิมน้ำหน่อย น้ำซุปดูข้นๆเลยเนาะ อืมน้ำซุปหวานกลมกล่อมมากอะ อร่อย ปรุงดีไหมเนี่ยน้ำซุปเขาดีอยู่แล้วอะ
เออ
มาดูไก่กรอบที่เขาให้เยอะด้วยนะ
อุ้ยแต่
ดูดิ
สีคือเขาก็ดูน่ากินอยู่นะดูเข้มข้นดูแบบเออ
ใช่สีแบบเข้มข้นแบบอร่อยมาก
จริง
เดี๋ยวปรุงเบาๆกันดีกว่าไหม นี่ นะ
โอ้
เอาสักช้อนนะ
ได้ได้ได้
พอพอพออากาศวันนี้ยิ่งร้อนๆอยู่ชามนี้อยู่ที่ห้าสิบบาททุกคนนะคะเป็นไก่กรอบอู้แต่ห้าสิบก็ดูดิดูเส้นดิ
เออ
เยอะอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
เยอะอยู่ดูดิไก่ก็ให้เยอะ แล้วที่สำคัญน้ำซุปร้านนี้คือแบบกลมกล่อมมากอะเอาจริงถ้าคนแบบติดกินหวานอะคือแบบปรุงแบบใส่น้ำส้มใส่พริกนิดนึงคืออร่อยละ
อืม
อ่า
เรือเบอร์
เลิศเวอร์มาลองชิมกันเดี๋ยวมา
อืม
อืม
เส้นได้อยู่
ลุยฮะ อืม
เป็นไง
อืม กินไก่กรอบแปลกไปอีกแบบ
เหรอ
อร่อยนะทำเล่นอืม
เส้นเขาก็ดูดีอยู่นะ
อืม เอากินเนาะ
อืม
ไป อืม
นุ่มหนึบ
อร่อยมากนี่มาดูความเส้น ดูความกรึบดูความน่ากินของเขา
เส้นเขาดูเหนียวหนึบมากเลย
อร่อยเธอหากอยู่ในน้ำนานๆนี่คือไม่เปื่อยไม่นั่นเลยนะอืมมันมีความแบบ
อืมดูดิ
กรุบอยู่ ดูไก่ทอด นะ อืม อร่อย นี่แล้วจานที่สองที่สั่งมา อันนี้เขาเรียกว่าคือเจ๊ฝนแกมีทั้งข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมเราก็เลยสั่งมาสองเมนู อันนี้เขาเรียกว่า ข้าวมันไก่สามสหายนะทุกคน ก็จะมีทั้งหมดเป็นไก่ย่างไก่ต้มแล้วก็ไก่กรอบ
โอ้โหอันนี้เยอะนะเนี่ย
จานแบบ จานแบบใหญ่วิดบึ้มมากตอนแรกตอนสั่งมาก็ไม่คาดว่ามันจะได้มาเยอะขนาดนี้จานนี้จะราคาอยู่ที่หกสิบบาทนะ เพราะว่าต้องเป็นสามสหายเนาะ
อืม
ใช่ เลือกกินไม่ถูกเลยอ่ะแบบ อยากเก็บเอาไว้ทั้งสามคนอะไร
อืม
มาเรามาชิมน้ำจิ้มไก่ไก่ย่างกันก่อนอันแรกกันมา เขาก็จะมีน้ำจิ้มให้นี่น้ำจิ้มไก่ย่างเป็นแจ่วเนาะอันนี้แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่ต้มนี่บริการตัวเองได้เลยนะ เขาก็จะมีพริกมีอะไรให้เราสามารถจัด กินแค่ไหนแล้วก็ตักนะ
อืม
อืมได้
ลองดูน้ำจิ้มหน่อย
โอ้น้ำจิ้มข้นมากนะเออ
โอ้ได้อยู่นะ
เออได้อยู่ ขอราดนี่ก่อน เพื่อความ อร่อยเข้าไปอีก
ผู้ความนัว
เออเพื่อความนัว ขอลองไก่ไก่ย่างก่อนนะ นี่แจ่วเขา
อืม
น่ากินว่ะ กินน้ำลายแล้วกินน้ำลายอีกไงก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
โอ้
นี่อันนี้ไก่ย่าง
ไก่ย่างเมนูนี้ ไป
ไป
อืม
เป็นไงไก่ย่างเขา
ไก่ย่างอร่อย ไอตัวข้าวมันเขาอะจะเป็นเม็ดๆใช่ไหมแต่ตัวไก่ย่างเขาก็จะแบบย่างแบบฉ่ำๆออกไปทางหวานๆแบบเพราะว่าหนังเขาจะแบบเหมือนย่างออกทางหวานๆอะไรเงี้ย
อืม
คือไก่ละไก่ย่างคือเลิศ เธอดูอะดูดูความมันวาวของหนัง
โอ้นี่ความฉ่ำวาว
เออแล้วจีราดน้ำจิ้มน้ำจิ้มไอตัวแจ่วเขาก็ออกไปทางแบบ หวานๆส่งๆกันอะ
อ่า
อืม มันเป็นหวานแล้วก็มะขาม เอออร่อยอ่ะนี่จุ่มกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของทางร้านโคตรน่ากินเนี่ยดูดิ
เออ
ติดหนังย่างกรอบดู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  อืม อร่อยมาก เรามาดูตัว original เขา ตัวไก่ต้มมา
อันนี้เป็นไก่ต้มนะ
อ่าไก่ต้ม
ก็ต้องกินกับเต้าเจี้ยว
ใช่เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวราดหน่อย แซ่บๆอย่างเราต้องโบะพริกไป
นี่ อันนี้ที่เป็นส่วนไหนสะโพกเนาะน่าจะเป็นสะโพกแหละมันดูชุ่มฉ่ำ
เป็นสะโพก ใช่ไก่ไม่ไก่ไม่เห็นปะ ชุ่มฉ่ำจริงแล้วก็แบบ
อืม
ถ้าสดอกส่วนมากคนจะจะแบบว่ามองว่ามันฝืดใช่ไหมเออ
อ่า อ่าเรามาลองมาลอง
มา
นี่
อึ๊บ หนังไม่ขาดไป อืม
เป็นไง
ไก่นุ่มมาก ให้เธอมาดูเจอใกล้ๆ อย่างเงี้ยคือนุ่มแน่นอนจุยซี่แน่นอน เธอจานนี้ฉันว่าฉันกินไม่หมดแน่เลยว่ะหกสิบบาทได้โคตรเยอะเลยอ่ะ
ใช่
แบ่งกินได้สองคนได้สบายๆเลยอ่ะเอาจริง
อันนี้คือคุ้มมากหกสิบบาท
อืมอืมแต่จริงที่เนี่ยราคาธรรมดาเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่สี่สิบบาทนะทำพิเศษห้าสิบ
อืม
อืมแต่จริงๆเขาว่าธรรมดาก็คือให้เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มาเรามาลองตัวหนังไก่ทอดต่อไปกันละไก่ทอดต้องกินกับน้ำจิ้มเลยเธอน้ำจิ้มหวานใช่ไหม
ใช่
โอ้ มา
ดูกรอบกริบอยู่เลยเนี่ย
ใช่ดูหนังดิ เขาให้เยอะทุกเขาให้เยอะทุกอันเลยเนาะ
อืม
ดูดิ มา ไป
กลับไปกินที่นู่น
อืม อร่อยตรงไม่รู้จะติดตรงไหนเลยอ่ะ ทำไมฉันมีความรู้สึกว่าไก่ทอดเขาเหมือน เหมือนเจ้าดังอ่ะ
อ่ะเหรอ
ผู้พันอ่ะประมาณอืมอะไรอย่างนั้น
อืม
บอกไม่ได้นะเดี๋ยวโดนนะ
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวโดน
อืมอร่อยจริงอร่อยจริง
คือด้วยปริมาณกับคุณภาพคือ
ไม่มีอะไรตรงไหนจะติเลยอ่ะไก่ไก่ย่างก็คือแบบดูดิเธอดูหนังมันเป็น
อืม อืม
ไก่ย่างที่ถูกต้องอ่ะต้องอย่างเงี้ย
ใช่
ส่วนไก่ต้มก็แบบละมุนฉ่ำๆไม่แห้งดูดิ
ไข่ต้ม จุยซี่
ใช่ ตัวส่วนไก่กรอบเนี่ย ตรงตรงที่เป็นหนังกรอบเพราะว่ามันเหมือนไก่แบบ ไก่ทอดแบบสูตรเจ้าดังๆอ่ะอร่อยยังไงจำฝากร้านเจ๊ฝนข้าวมันไก่ด้วยนะคะร้านจะอยู่ที่สายไหมซอยสามนะทุกคนร้านเขาจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นยังไงก็รีบๆมากันนะคะแล้วร้านเขาเปิดบริการทุกวันด้วยนะคะยังไงจำขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย